เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้ระบบจัดการเครือข่ายภาคประชาสังคม โดยเข้าใช้งานระบบได้ที่ ยู อาร์ แอล เอช ที ที พี เอส backslash backslash connect dot pacc dot go dot th และเลือกเมนูเข้าสู่ระบบบริเวณมุมขวาได้เลย จะปรากฏหน้าให้ท่านดำเนินการกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ที่ท่านได้กำหนดไว้จากขั้นตอนการลงทะเบียนสมาชิกเพื่อเข้าสู่ระบบ จากตัวอย่างนี้ ผู้ใช้งานใช้ชื่อสัตวัตให้พิมพ์ที่ช่อง username ว่าสัตวัตพร้อม password ลงไป เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ชื่อของท่านและข้อมูลส่วนตัวจะปรากฏอยู่บริเวณมุมขวาบน เพื่อแสดงให้ท่านทราบว่า ขณะนี้ท่านได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ส่วนถัดไปจะเป็นแสดงข้อมูลการใช้งานส่วนต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด แปด เมนูดังนี้ คณะกรรมการ กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง สถิติเครือข่าย ข่าวสารเครือข่าย มัลติมีเดีย องค์ความรู้ กิจกรรมและกระดานฝากถาม